สวัสดีครับ ช่องพีทพาชม วันนี้เหมือนเดิมนะครับ มีรถเข้ามาสวยๆ แล้วก็จะนำมาเสนอนะครับพา FC ทุกท่านเนี่ยได้ชมนะครับเผื่อมี ลูกค้านะครับที่สนใจ นะอยากได้รถประมาณนี้จะได้ไปเปรียบเทียบ นะครับว่า มีความน่าสนใจแค่ไหน นะราคารุ่น นะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลในเชิงฉันทนาการก็แล้วกันเนาะ นะ อ่ะคันที่ผมจะพามาดูในวันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo เป็นตัว พรีรันเนอร์ เป็นตัว 2.4E Plus นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ นะเป็นตัว Smart Cab ด้วยนะ ครับก็คือกระบะแคป ยกสูง นะครับ ปี 2016 คันนี้เปิดราคาตอนนี้ก็อยู่ 469,000 บาท ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับ ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ด้วย นะขับขี่ง่าย นะตัวออโต้นี่มันก็จะแพงกว่าตัวเกียร์ manual อยู่ นะมาดูรายละเอียดกันออปชั่นนะครับในส่วนของด้านหน้านะ ตัว 2.4E นะครับไฟหน้าก็จะเป็น multi นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้แล้ว นะครับ ก็จัดอยู่ในโฉมของ A1 นะปี 16 เนี่ยก็เป็นตัว Revo โฉมแรก นะครับ นะก็เปิดตัว ออกมาก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดี นะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับยาง ตัวนี้ได้ยางใหม่นะ ครับขอบ 17 เป็นของกุดเยีย ยางใหม่4เส้นเลย นะครับ เนี่ยดูปี 20 เลย นะ มีการ เขาเรียกอะไรมีการกระแทกหรือว่าบันไดข้างให้ด้วยนะ เพราะเป็นรถสูงนะ แล้วก็ กระจก มองข้างก็เป็นโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวที่เป็น LED ให้นะครับติดตั้งมา ครับมือเปิดก็เป็นโครเมียมนะครับตามสไตล์ เดี๋ยวดูในส่วนของ ภายในกันนะครับกุญแจเป็นแบบนี้นะ รีโมทแบบ Jack Knife Key นะครับ มีระบบอีโมมาให้นะ ให้ดูด้านในนะครับตัวนี้ <coughs> นี่ประมาณนี้ นะดูไมล์มันก่อนเลย ปี 16 วิ่งมาเท่าไหร่วิ่งมา 160,000 4 ปี 160,000นะครับก็อยู่ใน ranking แหละนะครับการใช้งาน เกียร์อัตโนมัติ ขับขี่ง่ายๆนะครับเป็นแบบ sequential นะมีโหมด S ให้บวกลบเกียร์ได้จอดแปะได้มีโหมด Power Mode Eco Mode มาให้ ก็ถือว่าเอาใจการขับขี่ตอบสนองให้ดี มากยิ่งขึ้นนะครับก็คือตัวเกียร์อัตโนมัติของ Toyota เนี่ยนะครับมันก็ ขับสนุกเพราะว่าในเรื่องของความเร็วต่ำ แรงบิดมันก็ให้มาดี ในรอบของรอบเครื่องยนต์ต่ำนะ แรงบิดก็สูงประมาณนี้ นะครับ และตัว 2.4E เนี่ย 450 นิวตันเนี่ยนะครับแรงบิด 450 ก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับสำหรับกระบะนะ ตัวนี้เป็นตัว พรีรันเนอร์ ตัวยกสูงนะครับเป็น สมาร์ทแคป เป็นตัวเปิดแคปได้ ในเรื่องของ การจะบรรทุก ด้านหลังแล้วก็ใส่สัมภาระอย่างอื่นได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะโดยสารได้ด้วย นะปกติก็ ใช้อยู่ประมาณนี้นะบ้านเราใช้รถนะครับ บรรทุกของด้วย แล้วก็ใช้โดยสารด้วย นะครับยิ่งเป็นตัว Open Cab นี่ขึ้นลงง่าย หรือว่าจะเอาสัมภาระขึ้นลงก็เอาสัมภาระขึ้นลงได้ง่าย นะก็ถือว่าทำออกมาตอบโจทย์ ให้กับการใช้งานให้อเนกประสงค์ขึ้นเนาะ นะให้ดูในส่วนของความเดิมเนี่ยพวกซอกต่างๆนะครับพวกบานพับพวก จุดยึดติดต่างๆนะอันนี้ก็คือความเดิม ไม่มีรอยแกะรอยขันรอยไข นะ พวกนี้นะครับก็คือเดิมๆโรงงานนะ เบาะเป็นเบาะผ้าสีออก เป็นสีออก จะเรียกว่าน้ำตาลก็ได้ นะอันนี้ก็ธรรมดานะก็ไม่ถือว่าสุดนะครับ โตโยต้าก็จะประมาณนี้แหละเบาะ นะครับมีข้อดีก็มีข้อด้อย นะ ก็อยู่ที่คนชอบนะครับ เกียร์ smooth ดีนะครับจับคู่กับเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 150 แรงก็ถือว่า ขับขี่สนุก นะก็เรียกได้ว่าแตะ คันเร่งนะครับ ก็ทันใจเลยนะครับความเร็วก็พุ่งออกไปทันใจ นะก็ทำให้ขับขี่สนุกขึ้น นะครับคันนี้ อย่างพวงมาลัยก็หุ้มยูริเทนนะครับ นะหุ้มยูริเทน แต่ว่าจับกระชับดีไหมก็พอดีนะครับจับกระชับดี นะก็ถือว่า ออปชั่นในการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเป็นเกียร์ อัตโนมัติแล้วก็ระบบเปิดปิดไฟหน้าเนี่ยก็ยังได้เป็นอัตโนมัตินะครับแต่ไฟสูงไฟต่ำปรับเอง มันก็อเนกประสงค์แหละนะครับในเรื่องของ การ ขับขี่ในเมืองบางทีเราอาจจะลืม นะครับ ลืมเปิดไฟ นะ พวกปรับกระจกพวก แอร์พวกนี้ปรับมือนะครับแอร์เย็นไวนะครับเปิดปุ๊บเย็นปั๊บเลยนะครับเปิดขึ้นมาเย็นไม่ต้องรอนะ นี่คือเป็นจุดดีของเขาของโตโยต้านะครับเปิดปั๊บเย็นเลยอย่างเงี้ยนะ คือรถกระบะยกสูงเนี่ยการขับ นะมันก็อเนกประสงค์ขึ้นแหละนะครับ มองวิสัยทัศน์ก็ดีขึ้นนะ อุปกรณ์อื่นก็ถือว่าเพียงพอนะอย่างที่ผมบอกว่าอย่างน้อยเลยก็ต้องให้ในเรื่องของพวก เนี่ยปรับพับกระจกเนี่ยมองข้างไฟฟ้าพวกนี้นะครับ เอาง่ายๆเถอะนะครับกระจกต้องเป็นไฟฟ้านะครับเนี่ยตัวนี้ออโต้ฝั่งคนขับด้วย คือแค่นี้ นะการใช้งานหลักๆเลย นะที่ ให้มาในเรื่องของ โหมดในเรื่องของควบคุมพวกจอ entertain ลดเสียงเพิ่มเสียงต่างๆนี่บางทีมันก็จำเป็นนะเราไม่ต้องไปละสายตาหรือว่า มองไปที่หน้าจอเรา control จากพวงมาลัยได้มันก็ทำให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้น อันเนี้ย ประมาณนี้นะครับ นะแล้วก็มันปรับ ระดับได้ด้วยนะสูงต่ำได้ด้วยพวงมาลัยเนี่ย นะครับ อย่างอันนี้ก็ วิ่งมา 165,000 นะครับราคาตอนนี้ก็ 469,000 ก็ถือว่า mix match นะครับสภาพโดยรวมก็เกิน 90% นะครับประเมินมานะ สภาพไม่ว่าจะเป็นสีภายนอกภายในความสะอาดสะอ้านต่างๆนะครับยางต่างๆความน่าใช้ นะเกียร์ออโต้มันก็ขับง่ายใช้ง่าย มี การใช้ในเมืองต่างๆรถติดๆก็ไม่ต้องเหนื่อยเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นคนแก่เป็น ขับทำงานขับเดินทางก็พอได้นะครับ โหมดเกียร์ก็สามารถที่จะ change เกียร์ได้เลยตรงนี้นะครับหรือว่าจอดแปะก็ได้มีช่อง shift lock ให้ นะครับมีโหมดในการขับขี่ได้พวกนี้นะครับว่าอเนกประสงค์พื้นที่ด้านหลังเนี่ยก็โดยสารได้นะครับมันก็ไม่ถือว่าแคบมาก นะยิ่งทุกวันนี้รถใหม่ๆรถสมัยใหม่เนี่ยทำพื้นที่มาให้นั่งสบายนะครับให้โดยสารก็ ปกติเลยผมก็เคยโดยสารไป6คนเลยนะ รถประมาณนี้ของผมยิ่งเป็นตัวมาสด้าด้วย เป็นมาสด้า ตัวเก่าตัวเล็กนะครับ นะ ระบบความปลอดภัยระบบเบรก ABS EBD นะครับมีมาให้รวมไปถึง ถุงลมนิรภัยก็ได้มา3ตำแหน่งนะครับตรงนั้นจุดหนึ่งแล้วก็ ตรง ด้านผู้ขับเนี่ย2ตำแหน่งนะครับก็ได้มา ก็ถือว่าเพียงพอแหละนะครับในการใช้งาน นะยิ่งได้รถเดิมๆอย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งได้ดี นะไฟหน้านี้ก็ปรับได้นะครับปรับความสูงต่ำได้ นะ ถึง6ระดับนะ เพราะมันเป็นรถสูงอยู่แล้ว มันอาจจะไปแยงตา คนอื่นนะครับก็ปรับให้มันต่ำลงเวลาเราบรรทุกสัมภาระ บรรทุกสินค้าบรรทุกอะไรก็แล้วแต่นะหนักท้ายหน้ามันเชิด ก็ตามสไตล์ของรถกระบะนะครับ นะส่วน มาดูในส่วนของด้านหลังเนี่ย นะครับ นี่ ที่ผมบอกนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้2ตำแหน่งนะครับมีเสียงแต่ภาพไม่มีเพราะไม่มีกล้องนะครับตัวนี้เป็น 2.4e แม็กไลเนอร์ก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะครับ โดยรวมก็น่าใช้นะครับ นะอันนี้คือความเดิม ดูพวกช่วงลงช่วงล่าง ยางอารมณ์อะไรครบช่วงลงช่วงล่างนี่ก็จะนี่เป็นแหนบ5แผ่นซ้อนเน้นในเรื่องของการบรรทุกแหละ เดี๋ยวพาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ความเดิมของห้องเครื่องเป็นไง ดูน็อตเลยเนี่ยอันดับแรกนะครับน็อตมีการไขกันไขไหม นะครับ คานด้านข้างแก้มซ้ายแก้มขวาเงี้ยคานด้านหน้าพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือเดิมๆให้ดูนะ นี่ รถเดิมๆคือรถเดิมนะครับรถเดิมๆมือเดียวออกห้างเลย นะที่ผมนำเสนอราคาก็ถูกลงอ่ะ นะครับสภาพแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับลดคอร์สได้ก็ลดนะครับ เราใช้งานใช้กันยาวๆนะครับรถมือสอง ถ้าเราดูแหล่งที่มาที่ไปดีๆนะครับเลือกซื้อดีๆก็ ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ อย่างคันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแหละเป็นออโต้ด้วยพรีรันเนอร์ด้วยนะครับเป็นรถแบรนด์ตลาดด้วย หลักๆเลย ก็มีเลือกหลายคันนะครับคันนี้นะครับสามารถฟรีดาวน์ นะครับออกรถ0 บาทได้ต่างจังหวัดจัดได้ทุกอาชีพนะครับสามารถโอนจองล็อกรถได้มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วจังหวัดทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศเลย นะว่ากันง่ายๆก็คือท่านจะอยู่จังหวัดไหนก็มี นะครับ การอนุมัติค่อนข้างที่จะง่ายนะครับขอให้ตรวจสอบที่มาที่ไปรายได้ได้แค่นั้นนะครับเอกสารครบรอ อนุมัติผลได้ไม่เกิน2 วัน สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ